วันนี้เราจะมาพูดถึงศีลห้า ศีลแปลว่าปกติ พอแค่คิดเรื่องศีลห้าเนี่ย เราถึงได้รู้ว่าพระพุทธเจ้านี่ท่าน เป็นผู้แจ้งโลกจริงๆแค่เรื่องศีลห้า ถ้าคนเราปฏิบัติตามศีลห้าทุกคนปฏิบัติตามศีลห้าเนี่ย เราก็ไม่ต้องมีแต่ละประเทศก็ไม่ต้องมีทหารตำรวจไม่ต้องมีผู้พิพากษา ประหยัดงบประมาณเยอะแยะไปหมด ทุกวันนี้แต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ย เขาไม่มีศีลกันก็คือ เขาไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าเขาอาจจะเป็นนอกศาสนา ที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ เป็น เป็นคนนอกศาสนาเป็นศาสนาอื่น อย่างศาสนาพุทธเนี่ยพูดถึง ศีลแค่เรื่องศีลห้า หนึ่งข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ห้ามไปทรมานสัตว์ไม่ว่าคนหรือสัตว์ เป็นธรรมกับ ทุก สรรพสัตว์ในโลกนี้ไม่ว่า ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์มี ยุติธรรมกับทุกๆอเวนยสัตว์และสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ถ้าคนเรารักษาศีลห้าข้อหนึ่งเนี่ยศีลข้อหนึ่งเนี่ยเราก็คงไม่มี ไม่มีสงคราม ที่จะฆ่ากันเอางัดเอาอาวุธ ต่างๆเพื่อจะห้ำหั่นฝั่งตรงข้าม ที่ไม่ใช่พวกของตัวเองทำลายล้างชีวิต ถ้าเขามีศีลห้าเนี่ยเขาจะไม่ทำตรงนี้เขาจะรู้ นี่ไม่มี เห็นแก่ตัวเอาแต่ได้ ฆ่าฝั่งตรงข้ามโดยไม่มีมีไม่มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งๆที่เป็นคนเหมือนกันเห็นไหมเป็นมนุษย์เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าไม่ ไม่มีเมตตา เกิดสงครามต่างๆที่เราเห็นข่าวกัน ห้ำหั่นอาวุธใครดีที่สุด ใครทำลายทำลายล้างได้เยอะที่สุดเป็นคนเก่ง เห็นเรื่อง ผิดศีลผิดธรรม เป็นการเก่งไปจริงๆแข่งกันลงนรก ตามในพุทธศาสนาของเรา ศีลข้อสองห้าม ลักทรัพย์ ตอนนี้ก็คืออย่างเนี้ยอย่างทั่วโลกตอนนี้สงครามกันนะก็เพราะอะไรเพื่อจะไปยึด ไปลักขโมยของคนอื่นเขาเห็นไหมไปยึดทรัพย์เขา ถ้าตัวเองชนะก็จะเรียกร้อง เอาสมบัติของประเทศนั้นๆไปเบียดเบียนเขา ไปทำลายล้างเขา นี่ก็คือผิดศีลข้อสองแล้วนะ บางทีศีลข้อสามศีลข้อสามเนี่ย บางทีเข้าไปในประเทศของเขาลูกเขาเมียใครไม่สนใจ ฉุดคร่าอนาจารเขาเห็นไหมข้อสามก็รักษาไม่ได้แล้วนะ ข้อสี่ก็เหมือนกัน ข้อสี่เนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีกัน ฝั่งตรงข้ามกันอย่างเงี้ย ไม่มีใครพูดความจริงแต่ใส่ร้ายป้ายสีกัน ยุแยงตะแคงรั่ว ไม่มีอะไรดีเลย ในศาสนาของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัส ถ้าเรามีศีลเนี่ยเราก็สามารถ อยู่กันอยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์นะทุกคน เสียชีวิตไป ทำให้ทุกคนอยู่ร้อนนอนทุกข์อยู่แบบไม่สบายอยู่ด้วยความหวาดผวา ศาสนาพุทธของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่าน เป็นผู้แจ้งโลกจริงๆให้ศาสนาพุทธเนี่ยถึงบอกศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา ขนาดศาสนาพุทธของเราดีๆอย่างเงี้ยรู้ดีทุกอย่าง ก็ยังมีคนหลายคน หลายๆคนที่เคยเคยนับถือศาสนาพุทธ เคยทำชั่วมาเยอะ ก็มาเปลี่ยนศาสนาเพื่อจะไม่ลงนรกมันจะเป็นไปได้ยังไงกรรมคือการกระทำของตัวเอง ต่อให้ไปเปลี่ยนเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่ มันต้องได้รับกรรมแน่นอนนรกก็ที่เดียวกัน บางคนก็เอาไปเปลี่ยนศาสนาก็ไม่เป็นไรล้างบาปได้ ถึงแม้จะทำชั่วแค่ไหน ไปล้างบาปมันก็จะหาย มันเป็นไปได้ไหมในหลัก หลักอะไรก็แล้วแต่มันไม่หลักความเป็นจริงไม่ว่าจะหลัก ทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ตาม ผลจะมาแต่เหตุ ทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่วไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ไปถล่มคนอื่นเขานะคะผลกรรมมันก็ต้องตาม ตัวกลับมา หาผู้กระทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ศีลห้าเนี่ย เป็นศีลที่ เป็นที่ยอมรับ พวกพวกเราพวกหลายๆคนน่ะท่านที่เปลี่ยนศาสนาเนี่ย คิดว่าทำชั่วมาเยอะเจอมาเยอะเหมือนกันที่ว่าไม่ ศาสนาพุทธไม่เห็นมีอะไรเลย สู้ศาสนาอื่นไม่ได้นะ ย้ายไปเนี่ยยังได้ของเห็นไหมบางคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้เขามีของมาแจกเห็นไหมเห็นแค่ของแจกของ ให้ฟรีแค่นี้ ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนี่ไม่รู้ คิดว่ามันยากศาสนาพุทธนี่มันยากทำยากปฏิบัติตามยากต้องมารักษาศีลเห็นไหมศาสนาอื่นเขาไม่เห็นมารักษาศีลเลย คิดผิดนะคนที่คิดอย่างนี้ ว่าตัวเองอะไม่ได้ศึกษาในศาสนาพุทธจริงๆศึกษาซะหน่อยก็จะไม่เปลี่ยนใจ แสดงว่าไม่ผ่านตรงนี้ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยเป็นศาสนา ของผู้มีปัญญาจริงๆ ผลจะมาแต่เหตุทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ให้เรามาคิดพิจารณาดูว่าเออมันจริงไหมเราโชคดีแล้วที่เรามาปฏิบัติ พวกปฏิพวกที่ไม่ปฏิบัติหรือ จะปฏิบัติไม่เห็นได้อะไรเลยไหม บางบางคนก็ไปศาสนาที่ขอขอ มีพิธีกรรมต่างๆได้ขอได้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะขอได้ถ้าขอได้ก็ไม่มีคนจนอย่างที่เคยบอก มีแต่คนรวยหมดอ่ะ คนมันก็เสมอกันหมดอ่ะไม่มีใครจนใครรวยทุกคนรวยเหมือนกันหมดว่าขอได้ เพราะศาสนาของเราเนี่ยเป็นศาสนาที่ เราทำเราได้ใครทำใครได้ ไม่ว่าจะทำดีหรือทำชั่ว คนทำเป็นคนได้แน่นอน พวกเปลี่ยนศาสนาเนี่ยต้องระวังนะมันนรกที่เดียวกันไม่ว่าจะไปอยู่ในศาสนาไหน นรกก็ที่เดียวกันสวรรค์ก็ที่เดียวกัน ให้ไปคิดดูดีๆบางคนเนี่ยกำลังคิดจะเปลี่ยนศาสนาอยู่พอดีเห็นไหม ให้ไปคิดดูดีๆนะนรกเนี่ยกรรมเนี่ย กรรมคือการกระทำของเราเนี่ยเราทำเรารับ ไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จแล้วโอ้ไม่เอาไม่เป็นไรล้างบาปได้ทำชั่วไม่ต้องตกนรก บางคนยิ่งหนักอีก ไม่ได้ถือนี่ศีลน่ะจะตกนรกได้ยังไงเพราะไม่ได้นับถือ โอ้โหคิดเอาสมองส่วนไหนคิดก็ไม่รู้นะ คิดได้ยังไง ถึงแม้จะรู้หรือไม่รู้ ทำผิดมันก็ต้องได้รับผลมันมาแต่เหตุอย่างเงี้ยมันก็ต้องได้รับแน่นอนถึงจะรู้ไม่รู้หรอก เหมือนไฟอย่างเงี้ยเราจะรู้ไม่รู้ว่าไฟ มันก็ร้อนอยู่ตลอดเวลาไฟร้อน ถึงเราจะไม่บางคนว่าไม่รู้ไฟนี่เป็นยังไงค่ะจับก็ร้อนจับเมื่อไหร่ร้อนเมื่อนั้น ก็เหมือนกันตามชั่วเนี่ยมันก็ชั่วแน่นอน ทำดีก็ได้ดีแน่นอน ถ้าเรามาคิดดูดีๆ ศาสนาของเราเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาขนาดเดี๋ยวนี้พวกฝรั่งทั้งหลายที่เขานับถือศาสนาอื่นมันเขาพิสูจน์ดูแล้วว่าโอ้ศาสนาพุทธของเราเนี่ย เป็นศาสนาของ ผู้ไม่มีก่อเวรก่อกรรมถ้าทุกคนนับถือศาสนาพุทธทั้งหมด มีศีลห้าเหมือนกันหมดเราจะไม่มีการลบลาฆ่าฟันกัน พวกนอกทางนอกศาสนาเขายังย้ายมาศาสนาของเรา มาเข้ามาศาสนาพุทธบางคนเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยก็มาบวช ทำไมเขาต้องบวชบวชการบวชพระเนี่ยเป็นทางตรงเข้าสู่พระนิพพาน ถ้ายังเป็นฆราวาสอย่างพวกเราเนี่ยผู้ครองเรือนอย่างเนี้ยการปฏิบัติมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เต็มที่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันยังมีภาระหน้าที่ในครอบครัวต้องดูแล แต่ถ้าเราไปบวชแล้วอย่างเงี้ยมุ่งทางตรงเข้าสู่พระนิพพาน ศึกษาพระธรรมเรียบร้อยมาปฏิบัติเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนี่คือทาง ทางสายเอกสายเดียวที่ไม่มีสายอื่นยิ่งกว่า เขาก็จะได้มรรคได้ผล แต่พวกเราเนี่ยอุตส่าห์เกิดมาในศาสนาพุทธแท้ๆยังถอยออกไปอีกมันมันน่าอายไหม ไปคิดดูดีๆนะ หัดปฏิบัติหน่อย เราอะเป็นยังไงต้องดูตัวเราเองด้วยไม่ใช่ว่าไปดีกว่าดีกว่าเชื่อคำ คำ ชักชวนหมายถึงว่ามันไปดีไม่ต้องมาตกนรกไม่ต้องอะไรมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องนับถือศาสนาพุทธเนี่ยศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญานะ เรามาศึกษาดูหน่อยถ้าเรายังไม่เชื่ออย่างเงี้ยเรายังไม่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้า เราดูรอบๆตัวเราก็ได้ ทำไมคนเรามันเกิดมาไม่เหมือนกัน คนทำผิด ผิดศีลก็ผิดกฎหมายเนี่ยเห็นไหมเขาได้รับผลไหม บางคนหลบได้แต่ก็สุดท้ายก็หนีไม่พ้น กฎแห่งกรรมนี่ยุติธรรมเสมอ ให้เรามาคิดพิจารณาดูนะ ขนาดศาสนาอื่นเขายังมาศึกษา พระพุทธศาสนาอย่างจริงๆจังๆทำจริงเขาก็ได้จริงเยอะแยะไปหมดตามที่เรารู้ข่าวมาที่เราได้รู้ได้เห็นเขาก็บรรลุกันไป แต่พวกเราอย่างเงี้ยใกล้เกลือกินด่าง ของดีไม่รู้จักเอามาไปเอาอะไรมาก็ไม่รู้ ให้เรามาคิดดูดีๆคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงหรือไม่จริงมาลองดูก่อน ว่ามันจริงไหมตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต คำกล่าวนี้ ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยมันก็ยังใช้ได้ตลอด เรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆมันจริงหรือไม่จริง พวกเราชาวพุทธนะต้องเป็นคนที่มีปัญญา มันเป็นอะไรที่น่าเสียดาย เราเกิดมาตั้งแต่เกิดเราก็อยู่กับในศาสนาพุทธมาตลอดพ่อแม่ก็นับถือพุทธ ทานศีลภาวนานี่เราต้องมีนะเราจะได้รู้ว่าศึกษาซะหน่อย ธรรมะของพุทธเจ้าอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดที่ไม่รู้เรื่องปฏิบัติไม่ได้ ขอให้ทำจริงๆจังๆทำจริงก็ได้จริงทำเล่นก็ได้เล่น คนที่มาปฏิบัตินี่ก็ขอโมทนากับทุกๆท่าน ทำจริงเราก็ได้มรรคได้ผลทุกคนนะทำเล่นเราก็ได้เล่น มาขอให้มีความตั้งใจในการปฏิบัติ ง่ายๆดูลมเข้าลมออกก่อนอย่าไปเพิ่งอยากจะได้อยากจะได้เร็วๆการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องเย็นใจเย็นๆทำไม่ต้องไป โลภมาก ทำดูลมเข้าพระพุทธเจ้าตรัสละ ดูลมเข้าลมออกแค่นั้นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจิตมันก็จะสงบค่อยๆสงบ มันไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมาเป็นอย่างเงี้ยจะได้เมื่อไหร่ไม่เป็นไร เราก็ดูเฝ้าดูลมหายใจของเราดูลมเข้าลมออกนะ จิตเราก็จะค่อยๆสงบขึ้นสงบขึ้น เราก็จะรู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง อย่าไปรีบร้อนบางคนโอ้มาตั้งหลายปีแล้วยังไม่ได้เลยยังไม่มีสมาธิเลย เพราะเราปฏิบัติไม่ตรงปฏิบัติไม่ถูกเอาใหม่ บางทีเราหลงหลงลืมลืมครูบาอาจารย์เคยสอนแล้วพระพุทธเจ้าเคยสอนมาแล้วว่า แค่ดูลมเข้าลมออกเนี่ยบางคนยังดูไม่ได้ดูไม่เป็นเพราะอะไร เพราะหายใจบางคนหายใจเข้าไปพูดอ่าโทหายไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ทันออกเลยบางคนหายใจเข้าไปพูดหลับไปซะละหลับกลางอากาศ นี่ก็เรียกว่าหลับกลางอากาศเพราะเรา จิตเราไม่แนบแน่นลมหายใจเราไม่แนบแน่น เราต้องเอาจิตกับลมหายใจเนี่ยมันเป็นคู่กันเอาจิตไปดูลมหายใจ เราไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลยตอนนี้หน้าที่ของเรานี่คือมาดูลมอย่างเดียว ดูลมเข้าดูลมออก หายใจไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแค่เนี้ยดูแค่นี้ก่อนใหม่ๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยเบาลงเบาลงมันจะเป็นอัตโนมัติของมันเลยถ้าเรา จิตเราแนบแน่นกับลมหายใจเราไม่ไปคิดอะไรเลยเราดูลองดูสักตั้งนึง ดูซิมันจะได้จริงไหมปฏิบัติตามดูก่อน มันไปคิดอย่างอื่นก็ดึงกลับมาคิดอย่างอื่นก็ดึงกลับมา จะได้สมาธิเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะรู้ด้วยปัจจตังเราจะรู้ด้วยตัวเองว่า ตอนนี้โอ้เรามีสมาธิแล้วเราโอ้ไม่ได้คิดอะไรเลย แม้จิตเราจะสงบ เราจะ เราจะรู้ละเราจะรู้เห็นความเป็นจริงว่าโอ้มันสุขจริงๆนะเนี่ย จิตที่เราไม่ไปคิดอย่างอื่นจิตเราไม่มีกิเลสเนี่ยที่เราจิตเราไม่ทุกวันเนี้ย ที่เราไม่มีความสุขอ่ะเพราะจิตเราไปยึดกิเลสไปยึดโลภะโทสะโมหะ กลางวันก็คิดกลางคืนไปคิดต่ออีกมันไปฝันต่ออีก โลภะโทสะโมหะราคะตัวนี้ มันเป็นนิวรณ์ที่ทำให้มันสกัดกั้นไม่ให้เราได้มรรคได้ผลเรารู้อย่างนี้ละ เราก็อย่าไปคิดมัน เอาจิตที่มันจะไปคิดจิตมันมาดูลมหายใจ ดูลมเข้าดูลมออก หายใจเข้าไปสั้นก็รู้หายใจออกมาสั้นก็รู้หายใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้ รู้สุดท้ายมาเราจะรู้ตั้งแต่จมูกผ่านหน้าอก ถึงท้องจากท้องผ่านหน้าอก ออกไปจมูก ให้เรารู้ลมเข้ารู้ลมออกพอเรารู้แค่นั้นนะ แค่เรารู้ลมเข้าลมออกแค่นี้จิตเราจะมีความสุขมาก มากมีความสุขอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะ แค่เรารู้ลมเข้าลมออก จิตเราไม่ไป ข้างนอกไม่ออกส่งจิตออกไปนอกในโลภะโทสะโมหะราคะ เราจะได้รู้ว่าโอ้ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตสงบเนี่ย จะนำสุขมาให้ เรานั่งจิตเราจนสงบ เราถึงได้รู้โอ้มันเป็นเรื่องจริงนะว่าจิตสงบเนี่ย ไม่ไปคิดอย่างอื่นเนี่ยจิตเราจะมีความสุขมาก ให้เราไปคิดพิจารณาดูบ่อยๆบ่อยๆว่ามันจริงไหม คนที่เขาได้ทรงฌานได้เนี่ยนี่แค่ฌานหนึ่งเองนะ รู้ลมเข้ารู้ลมออก แค่นี้บางคนนั่งไปครึ่งชั่วโมงชั่วโมงบางคนนั่งถึงสองชั่วโมงดูลมเข้าดูลมออกเนี่ย พอออกจากสมาธิถึงได้รู้โอ้โหขาปวด นั่งไปได้ยังไงตั้งชั่วโมงสองชั่วโมง แสดงเรานั่งแล้วเรามีความสุขเราถึงนั่งได้ ถ้าถ้าเรานั่งแล้วมันไม่มีความสุขแล้วแป๊บเดียวเราก็ออกแล้วแสดงว่าพระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิดนะ จิตที่สงบนำความสุขมาให้เรา เรามีความสุขเราถึงนั่งได้นาน นาน รู้ลมเข้าลมออกนะความสุขเนี่ยมันไวมันไม่เหมือนความทุกข์ ความทุกข์อยู่เนี่ยจมอยู่กับความทุกข์คิดไปคิดมาก็อยู่แต่ความทุกข์แต่ความสุขเนี่ยมันนั่งเรารู้สึกว่านั่งแป๊บเดียวผ่านไปแล้วชั่วโมงสองชั่วโมง โอ้โหเราถึงได้รู้ว่าความสุข มันมีอยู่จริงความสุขที่แท้จริงมันมีอยู่จริงพระพุทธเจ้าตรัสไม่ไม่ผิดเลย สุขอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน สุข ความสุขตรงนี้ไม่ได้สุขจาก กิเลสทั้งหลาย ไม่ได้สุขจากได้ของได้สิ่งของของชอบใจ ไปกินอาหารอร่อย เรานึกว่าเป็นความสุขไอ้นั่นมันเป็น ความพอใจอย่างเดียวแต่เนี่ยถ้าเรามานั่งสมาธิแค่ฌานหนึ่งดูรู้ลมเข้ารู้ลมออก จิตเราไม่ไปคิดอะไรเลยโอ้โหความสุขนี่ประมาณค่าไม่ได้ เป็นความสุขที่เรายังไม่เคยสุขมาก่อน เราถ้าใครมาถึงจุดนี้แล้วเราจะอยากจะปฏิบัติ อยากจะนั่งโอ้ยความสุขนี่มันมีอยู่จริงนะพระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิด ให้เราทำไปปฏิบัติไปเราจะ ถ้าเราปฏิบัติทุกคนปฏิบัติแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นความสุข เพราะว่าบางทีเนี่ยเราบอกเนี่ย มีคนบอกว่าสุขแบบนู้นนะสุขแบบนี้เรายังไม่ถึงเรามันยังไม่รู้มันสุขยังไงมันจะสุขเยอะยังไง แต่ถ้าวันไหนที่เราได้ที่เรานั่งถึงจุดนั้นน่ะ เราจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไง หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาดูบ่อยๆบ่อยๆปฏิบัติด้วย ปฏิบัติถึงขั้นก็ค่อยมาพิจารณาว่ามันจริงไหม ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ ว่ามันจริงหรือไม่จริงตัวเราเองเนี่ยจะเป็นผู้พิสูจน์ พิสูจน์ด้วยตัวเราเอง ถ้าเราได้สมาธิจริงๆสุขก็จะเกิดขึ้นกับเรา หวังว่าทุกคนคงเอาไปปฏิบัติตามแล้วก็ คิดพิจารณาว่ามันจริงหรือไม่จริง ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา แล้วก็เอาจิตหรือความรู้สึกเรามาตั้งที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสองจนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา